ขวดบาทเดียวตาย
นี่ยังระบาดก็เป็นตลอด
สวัสดีค่ะ
มะเขือเทศเหรอป้าเนี่ยบอก
วันนี้
แบ่งนั่นแหละอ่ะแล้วก็เอาใส่ไปว่าเราแบ่งได้ไงไม่ต้องเอาใส่เยอะ
แม่ดาแฟมิลี่ มาร่วมด้วยช่วยกันปลูกผักสวนครัวนะคะ
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วบอกจะม้อยแล้วบอก
นะ
มาสิรดน้ำ
สี่ถุงดาด้ามะเขือ
ไปไป
มะเขือเทศตรงนั้น
ใครรู้ว่าปลูกลูกดกปลูกเลยดาดา
แม่ อันนี้เลสเหรอ
โอ้พริกเยอะมากเลย
ปลูกปลูกปลูก นี่นะคะ
เออแล้วก็
น่าจะได้
เราไปปลูกตรงนั่นนะออฟฟิศด้วยถุงหนึ่ง
ปลูกพริกปลูกมะเขือปลูก
อ๋อ
พริกยังอยู่เด้อ
ปลูกทุกอย่างนะคะ ที่เรากินนะคะกินทุกอย่าง
เพราะพริกมันแบ่งได้
พริกยังอยู่เด้อสี่ต้น
ที่เราปลูกนะคะ
กินทุกอย่างที่เราปลูก
สี่
เออ
แม่อันนี้จะหน้าพริก
ดาด้ามา
มา
เอาเจ้าปลูกเอานี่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 
หน้าออฟฟิศได้
ไอ้ถั่วงอกเต็มเลยป้า
แบ่งออกเลยต้น
เหรอ
ที่ออฟฟิศอ่ะ
แบ่งไหม
นี่พริกเกลือ
แอนลองดิ
ฮะ
มะเขือเทศก็แบ่งนะ แบ่งเป็นต้น
จ้า
แบ่งครึ่งออก
ไม่เราเป็นผู้ช่วย
เอาสักสองต้นก็ได้
เราไม่ได้เป็นผู้ปลูก
เดี๋ยวพริกมันจะออกกิ่งเยอะนะอย่าปลูกอย่าปลูกเยอะ
จ้ะ
อยากได้มีดจังเลย
เราช่วยช่วยเก็บ
นี่
เฮ็ดเอามีดให้หน่อย
อันนี้ไปปลูกที่อื่นได้อีกไง
ช่วยเก็บช่วยถอดถุง
ได้ได้
ทำที่เลย
ให้
เพราะมันแตกใบมันออกเยอะมากเลย
มันออกเยอะนะ
มองกล้องยาค่ะ
อ่ะ
ปลูกห่างๆเลย
เราปลูกเยอะๆพริกเราจะได้ตากเอาไว้กินพริกแห้ง
เออ
เออ
เยอะอยู่แต่ว่าแปลงเรามันไม่เยอะ
เอ อ
แปลงเรามันมีแค่นี้ เราไปปลูกพริกเราบังปลูกบ่
พี่ดูให้หนูด้วย
อ่ะนี่นะคะ
ลงอากาศแน่
ปลูกแล
มีดมาทำไม
ตั้งซื้อกัน้ได้
วครัว
ฮะ
สิ
มีดมาไหม
ผักสวนครัว
ก็นี่ไงแบ่งครึ่งไง
วังปู่
โอ้ยก็ตัดรากไปแล้ว
นะคะ
บ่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 จะสิมา
ไม่นี่ไง
จ้ะรวม
อย่างน้ำ
นี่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 
ด้วยช่วยกัน
อันนี้ก็มันสิแค่น้ำตายแล้วค่อยว่าหั่นน่ะ
เราเอามีดมานะคะ เราก็จะแบ่งครึ่งแบบนี้นะ
ว่ามันสระ มันว่าเป็นสวนผักมันสระน้ำได้หั่นน่ะใส่ลงไปน้ำหั่น
อืม
เอาไปให้มันพอเนาะ
โอ้มันก็โพดเด้หั่นมันสิโพดน้ำมันสิตายน้ำจังซี่
เทศนะคะ
เออ
ล่ะค่อยว่าหั่น
หดมื้อนี้สองมื้อมาหดอีกครั้งหนึ่ง
อ่าแปลงนี้อะไรคะ
เจ้าเข้าใจบ่ว่าเวลาเวลาหดผักนี่นะเขาเจ้า
แปลงนี้ แปลงนี้
เรา
หดแค่ให้มัน
เอา
มีอะไรเหลือ
ชุ่มๆแล้วก็ให้รากมันออกไป
ต้นยัง
เอามะเขือเทศกับพริกลงดีก็ได้
หาน้ำ อันนี้ล่ะเฮ็ดให้น้ำ
เพราะมะเขือ
มะเขือเทศกับพริกบอก
โป่งไง
ไม่ได้
มะเขือมันดูจะถุงใหญ่ไปไหมอ่ะ
อ่าพริกไอ้มะเขือมันเป็นเครือดิ
เอาพริกคือปลูกจังซั่น
เอาพริกหยวกบอก
มะเขือเทศเราไม่ไม่มะเขือเทศเราใช้ไม้ตั้งขึ้น
ตั้งเอาเหรออ๋อ
ใช่ใช่
เออเอามะเขือเทศ
อืม
ทำเป็น
เนาะ
ไม้ตั้งเอา
โรงเรือนเลยนะ
มะเขือเทศเนาะ
มะเขือเทศใช้ไม้ตั้งขึ้น
นี่นะคะ
โอเค
มะเขือเทศนะคะ มันมีสี่ต้นนะคะ เราก็จะแบ่งครึ่งนะคะ
มันหลายโพดบักพริกกระดาษทำนั่นก็
มะเขือเทศมีทางนี้อีกเด้อนี่
พริกพ่อแล้วพริกพ่อแล้วผู้
พอแล้ว
แบ่งเป็นคู่
โอ้
พริกเครือเนี่ยนี่มันต้นใหญ่
นะคะ
อืม
เลยนี่
นี่เนาะ
เราก็จะแบ่งเป็นคู่
เราไป
คือบ่พอค่ะ
เอาไปแซมมันนั่นบ่
ป้าอันนี้บอก
เอาแซมนี่ตั้งกลางไว้นี่
ยังเหลือเด้อพริกยัง
แซมแค่
ใส่กลางนี่
เหลือเด้อนี่พริกนี่
อ่าอ่าพริกมันมีที่ปลูกเยอะอยู่
อืม อันนี้นะ
ใส่กลางไว้หันมาดำ
มะเขือเนาะ
อ่ามะเขือเทศ
พี่แม่กลางใช่ไหมเออหันละนั่นแหละตรงกลางเป๊ะเลย
อ่ะ
เดี๋ยวมันก็สีใหญ่ขึ้นเป็นพุ่มบัดทีนี้จับยัดปันดำนะ
ปลาดาทางนี้ก็มีอีกเด้อ
มะเขือเทศบ่
จิ้มดำหน้าได้ไหม
เออ
เอาสามแถวพ่อค่ะ
น่ะ
เออปลาดาเอาออกไหมอันนั้นมันสามต้นบ่
เพราะว่าตอนนี้มัน กินใบบ่ได้กับบดไอ้ตัว
นะ
เจ้าใส่สามต้นบ่
นี้
อืม
แบ่งครึ่งแล้วช่างมันเถอะไม่ต้องเอาออกแล้วแค่นี้เลยก็เราแบ่งครึ่ง
ตัวนี้กินใบหมดแล้วมันก็หมด
จะไปหามาแต่ใส่ผักเนี่ย
แล้วไง นี่
โอ้ไปหากันเข้าไปจะถึงแล้ว
เราก็จะแบ่งครึ่ง
เอา
ตลาด
แกะให้แล้วนะคะ
เพราะไว้นานแล้วถึงเวลาฉันก็ไป
ยังเหลืออยู่
เราเป็นผู้ช่วยนะ
เอา
เราเป็นผู้ช่วยนะ
โอ้เจะพ่อไว้บ่
จ้ะ
เราก็ผ่าแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ
โอ้แก้ว
อืม
FC
โอ้ตามมอง
สุดยอด
จะได้ไม่ต้องดึง
ไม่รู้เลย
ยังเหลือเกลือพริกอยู่นี่
นะคะถ้าเราดึง ถ้าเราดึงมันก็จะ
เออพอดึงอะตัดหางมันขาดนั่นละ
แค่นี้.
โอ้ไม่ใช่ก็ได้เพราะว่าพักอันนี้มัน
โอ้สวยงามมากเลย
ใหญ่ขึ้นมันก็ตรงนี้ที่ระบายที่ระบายกิน
สวยงามสวยงาม
เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะว่า
ถ้าเราดึงรากมันจะสะเทือนนะ
นะคะ
จะปลูก
อืม
องุ่นที่ไหนนะฮะ
องุ่นด้วยเหรอ
ถ้าเราตัดรากมันก็จะขาดนะ
ยังไงแต่ยังไม่รู้
โอ้มีองุ่น
อ๋อ
ว่าจะปลูก
ด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ
ตรงไหน
นู่นเขาบอกอยู่นะ
มาลุ้นกันว่าเราจะปลูกองุ่นตรงไหนแ
อย่าให้สะเทือน
อาจจะอย่างนั้นแหละ
จ๋วแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
อืม
เดี๋ยวอันมาคิดง่ายเฮานี่เดี๋ยวให้เป็นมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพูดเดี๋ยวเลยนะแบบ
นี่
ใช้มากิด
แล้วมะเขือเราอะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ปลูกตรงไหน
บักพริก
ก็มีหมองอะไรนะ
เดี๋ยวขอขอแป๊บนึง
ตรงดำ
ขอไปบ้านขอแป๊บนึง
ปลูกหน้าอก
แม่ดา จอไหม้ไปแล้ว
พริกหยวกนะ
อ๋อเอาเอาเข้า
เอา
พริก
ร่มให้หน่อย
จริงๆ
หยวกกับปลูกได้นี่นะ
เป็นการท้าทาย ยี่
เอาลงไปเลยลงไปเลย
บักพริกกับปลูกที่มันสิบ่เป็นหมาก
พี่เครือนี่มันสูง
มันพ่อกระเทิด
มันพ่อกระเทือน
บอกใส่ไปเลย
พูดตายเตะเตะ
มันต้องมี
พอกระเทินพอกระเทิน
กระเทินอันนี้เด้ปูมาอันนี้เนาะอันนี้เนาะขนาดนี้เนาะ
ถ้าแค่ปลูกช่องฝุ่นละปลูกริมๆต้องปลูกริมๆน้ำมันนี่ไหม
พูดยังเหลืออีก
ต้นแค่มันเป็นแค่ม่วงแค่นะปักพริกหยวกไม่ต้องขุดดุมใส่ใส่กระถางให้มันกระถางใหญ่ๆให้บ่มีบอกว่าเพราะว่าแปลงให้มันน้อยโพดน้อยกว่า
ย่าโชว์
มันต้องเป็นกระถางใหญ่ๆอ้วนๆ
อืมอืม
อันแปลงนี่นะจะปลูกประเภทหอมหอมๆผักแพ้วสะระแหน่หอมเปรย์หอมป้อมผักซี่
มันบ่มีไงก็เลยมีสามี
เอามาหวานเหรอตัวปะ เม็ดมันก็สิหลายอยู่เพื่อน
มันสิบ่เลยเวลาวานบ่
เลยเวลาหวาน
อีกต้นเดียวเหรอย่า
ปลูกเป็นแถวให้สวยงามมาได้อคุณนายเอ้ย
ย่า
เอ้ย
เอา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 พริกมาทางนี้มั้ง
เฮ็ดผู้ให้ก็เจ้าของหลายอย่างที่
ฮะ
อ่ะ
มันยังตรงนี้ยังไม่เต็มนะใส่ให้เต็ม
ก็ได้ก็ปลูกสามสามแถว
เอาตรงไหน
เอามามา
เอากี่ต้นอะ
ก็พอ
เอา
หมดหรือยังอะนะ
เอาไปซะเอามามาคิดมามาคิดอันมาคิดว่ามันหลายนะ
กี่ต้น เอากี่ต้น
อหย่างขึ้นมาคิด
เอากี่ต้นไม่ได้
เอา
สองแถวพอไหมไอ้ป้าแถวบ้านเพราะว่าก้านกิ่งมันเยอะไง
อ่ามันกิ่งมันเยอะ
อืม
เอาไปโลดไปโลดเจ้า
เดี๋ยวมันแตกกิ่งเยอะมากเลยมะเขือเทศอะ
เอาอันนั้นมามา
อ้าว
เอาเพนเหลือบักกะเพราพอ
เอาพี่เราจะพริกนะเราให้เบิดนี่
ไม่ได้
เอามาคิดมามาคิดมาพูดซะ
เอาไปตรงนี้เหรอ
พี่เราให้เบิดซะนี่
โอเค
เออพูดมาคิดเสียแล้วอันเอาเอาอันนี้เอาไปพูดให้เสียประดา
นะ
ก็เป็นเพราะอย่างนี้แหละ
ค่อยละพูดมาคิดเสียขนาดนี้นะ
มามามาเออแปลงนั้นปลูกมาพริกซะ
ไม่อยากเรียกเลย
ไหนมาพริกคืออะไร
มาพริก
มาคิดมาคิด
พริกก็พริกมาควิกมาควิก
มาพริกก็คือมาพริก
มาคิดบ้านคอยเอิ้นมาคิด
มักเพชรคันเอิ้นอีกแบบนึง
มา
อืม
ก็ได้
เอิ้นมาคิดมาคิดมาคิดนะ
ยังไม่กินยังไม่ชิน น่าจะรู้
ชินแล้ว
ฮะ ยัง
ไปแต่บ้านก็ค่อยนี่แหละ
มาดามโจม
ชมกันอยู่สอง
อันเพิ่นเลยว่า
ตายแล้ว
คน
เพิ่นเลยว่าพระเม็ดแก้วกับเม็ดเผาอันนี้ล่ะ
คุณนายตื่นสายมันไม่ตื่นแล้วเนี่ย
คุณนายตื่นสาย ตื่นสายไป ตื่นสายมาบนตื่นเลย
ไม่ตื่นแล้วคุณนายตื่นสายเรา
หลับไม่ตื่นเลย
นี่ถ้าหากว่าเราเอาดินใส่ตรงนี้นะเนี่ยคุณตื่นเช้าแล้วก็เสียบตรงนี้ได้เลย
อืม
มาปลูกดินมันกระถางบ่ลมเพราะมันหนัก กระถางก็สิบ่ลมไอ้อิฐนี่
เอาเอาดินเทใส่ลงนี้เนาะ
ไปบอกเขาจะเอาดินใส่ร่องหลอกร่องหลอกที่จะจองมาใช้ลง
หมดเลย
เดี๋ยวเราบอกคนโหดน้ำใส่หมูเจ้าได้สงกรารละ
เอาเลย
แล้วองุ่นล่ะทีนี้
องุ่นก็คงจะสองมุมแหละ
ขุดหลุม
องุ่นน่ะปูทั้งนานะมันยังโต
ถ้าขุดหลุมมันต้องใช้เวลานะเพราะว่า
ใช่
มันไม่ใช่ธรรมดานะ
องุ่นต้องปูทั้งนานะ มันจะงาม
ข้างหน้าไหนถึงข้างหน้ามันแดด
เอาฟ้าวเห็ดได้นี่
เอามาทำแม่หดมาทำแม่เอา
ยายาไอ้ต้นนี้ยะ
องุ่นองุ่นเขาชอบแค่แดดนิด
เอาผมมาทำแม่ผมมาทำแม่มาสั่นวะ
เอาหดมาหดมา
หน่อยๆแดดรำไรรำไร
ออกแม่คนอยู่ทัน
เออยังเหลือกะเพราเดี๋ยวบัดนี้
เดี๋ยวนี่ไปโซนไปส่งต้องไปส่ง
ปลูกปุ๊บ กินปั๊บ
นี่แหละ
เดี๋ยวนะ เอามาอีกเท่าอีกตัวหนึ่งเหรอ
มะเขือกับพริกเราปลูกปุ๊บก็ได้กินลูกปั๊บเลย
มันต้องต้องกระจายอย่างนี้นะ
แปลงของเรามันน้อยเกินไปบอก
มันต้องกระจายอย่างนี้นะรดน้ำน่ะ เปียกห้อเจะของ
โอ้ย มาดามเอ้ย
อ้าวแล้วกล้องค่อยไปไหนอ่ะ
นี่ไง เอาใครเอากล้องป้าไปไหน
คุณ
เสือนั่นไงเสือ
โอ
อ้าวเหรอ
ถือ
ตกใจให้ก้ล้องหายไปไหนมาเนี่ย
เสือถืออยู่
อยู่ไปอยู่มากล้องมันหายเอง
เออเราก็ว่าอยู่ใกล้ๆนี่เอง
ไม่ต้องตกใจกล้องหาย
จะอภินิหาร
ปลูกปุ๊บ
เออ
กินปั๊บ
ปลูกปุ๊บกินปั๊บแต่ว่าสำคัญคือไอ้มะขามพวกเนี้ย ถ้าไม่ลงท่อก็ต้องลงอะไรต้องลงท่อน่ะแต่ท่อเราไม่มีดิน
พริกก็ยังเหลือมะเขือถุงใหญ่
แล้วไปไหนต่อป้าปลูกยาเลยเหรอ
พักพักก่อนพักไปลงคลิปก่อนไปก็พวงแสบเหมือนกันแต่ว่าคนละแสบ
พวง พวงแสบ
อ๋
พวงแสบ
แสบตรงนี้
อ
พวงแสบ
น่าจะน่าจะเป็นต้นแสบเนี้ย
อันนี้เป็นต้นไม่ใช่แบบเลื้อย
อันนี้ ต้นอันนี้ป่ะ
อืม
ท่วมหัว
ทุ่มหัวป้า
รวมหัว
ท่วมหัวเลยเหรอ
ต้องทำนั่นน่ะทำซุ้ม
แมนมันติดต้น มันมันบ่ได้เป็นเครือ อันนี้มันเป็นต้น
มัน
เออ
ต้นเกินแล้วก็มันสิออกดอกนี่ละ
เป็นต้น
เราต้องหาที่ให้มันลงให้นั้นน่ะ
แล้วแต่เขาสิเอาไว้มันสูงเท่าไหร่แค่นั้นล่ะ
อืมถ้าก็ไป search หาดู มากับพี่ไปจะแสบ
กุหลาบขาวเราล่ะ
นี่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
จะไปปลูกไหน กุหลาบขาวพวงคามพริกหยวกนะคะโอ้ยกินกับไอ้ก๋วยเตี๋ยว กินกับลูกชิ้น
อืม
อันนี้ก็ยังเหลือมะเขือนะคะ
ไม่ค่อย
เวลาเอาเอามีดเข้าไปเด้อ
จ้าโอ้
เดี๋ยวถ่ายลูกใหญ่ๆนะ
มะเขือใหญ่ เทิงใหญ่เทิงยาว
ถ่ายถ่ายลูกใหญ่ๆนะ
นี่นี่นี่
ทั้งใหญ่ทั้งยาวน่ะนะ
เทิงใหญ่เทิงยาว
นี่ไงนี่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 
กินลูกเดียวก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
น่าจะไม่หมด โอ้โหมะเขือเทศนะคะ
อืม
ปลูกเสร็จแล้วนะคะ อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพลิกพลิก
แปลง
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
แปลงแรกนะคะ เป็นพริกนะคะหืม
เดี๋ยว ปาดาปาดาปาดานี้นี่แป๊บหนึ่งเออ
อืม แปลงที่สอง
จะได้จะได้ถ่ายดิ
อืม
อ่ะเปิดเลยโอ้โหดู
ไหนทำหน้าทำหน้ายังไงเมื่อเจอของใหญ่
ดู ปาดาเจ้าก็ไหนหรอก
อ้าวก็มะเขือไงพริก
โอ้โห
พริกพริก
ดูพริกดู โอ้ย
โอ้
ปาดา
อันนี้ก็เป็นผักนะคะ ผักผักอันนี้ผักแพ้วผักแพ้วนะคะ อันนี้ก็คือ ใบสะระแหน่นะคะ ก็เสร็จกันแล้วนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ แป๊บเดียวเสร็จแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ